การ์ตูนคุณธรรม ตอนเสียงอีกา อีกาตัวหนึ่งบังเอิญไปพบกับนกแม็กพายระหว่างการออกเดินทาง กาตัวนั้นบ่นกับนกแม็กพายถึงความใจร้ายของมนุษย์แห่งนี้ที่มีต่อมัน
นี่พวกเขาเห็นเราบินมาแล้วก็ได้ยินเสียงของพวกเรา และพวกเขาก็เริ่มนินทาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ตะโกนใส่เนี่ยเป็นเหตุผลที่เรากำลังจะไปจากที่นี่เพื่อไปหาเมืองใหม่ แล้วก็จะไปใช้ชีวิตใหม่ของข้าที่นั่นด้วยอะสนใจจะตามไปไหมล่ะ
ไม่ไป
ลุงตาครับ ถ้าหากอีกาตัวนั้นไปอยู่ที่อื่น ผู้คนที่นั่นจะยอมรับมันไหมล่ะครับ
อีกาเอ๋ย หากเสียงของเจ้ายังไม่เปลี่ยนทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะไม่ว่าเจ้าจะอยู่แห่งไหนก็ตามนะ
ใช่แล้ว หากอีกาสามารถเปลี่ยนเสียงร้องของมันได้ มันก็สามารถจะเป็นที่ชอบพอเช่นเดียวกับนกแม็กพายและนกฟีนิกซ์เลยล่ะ ฉะนั้นเราจะต้องรักษาคำพูดให้สุภาพอ่อนน้อมต่อผู้คนในชีวิตประจำวันของเรา หากมีผู้ใดนินทาว่าร้ายวิพากษ์วิจารณ์เราก็จงอย่าไปโทษเขา สิ่งแรกที่ควรทำก็คือตรวจสอบคำพูดของเราเอง
อืมครับผมเข้าใจแล้วครับ ผมต้องพูดดีมิฉะนั้น ผมจะกลายเป็นอีกาที่ทุกคนเกลียดชังใช่ไหมครับหลวงตา
อืม ใช่แล้ว <laughs>